สวัสดีค่ะพี่น้อง FC สุขุสุขคนจ้า มาชมต้นไม้ดอกไม้ในเรือนกระจกจ้าพี่น้องว่า หนีไปเที่ยวเมืองไทย4 อาทิตย์ <laughs> เป็นยังไงเนาะจ้าในเรือนกระจกนี่ลูกสาวลุงเพิ่นสิมาหดน้ำให้ เนาะค่ะอาทิตย์ละครั้งจ้าหดน้ำเนาะจ้าช่วงพวกป้ายุไปเที่ยวเมืองไทยนะคะ มื้อนี้ป้ายุสิย้ายต้นมะละกอจ้า มะละกอที่ปลูกในกระถางนะคะสิเอาออกปลูกข้างนอกเนาะค่ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เยอรมันจะเข้าฤดูร้อนแล้วอากาศก็ เริ่มดีแล้วนะคะพี่น้องป้ายุสิเอาออกปลูกข้างนอกลองดูนะจ๊ะนี่มะเขือเทศก็งามงามเบิ่งนะคะพี่น้องนี่ มะเขือเทศพันธุ์นี้ออกลูกอันเป็นพวงสวยๆนะจ๊ะ ป้ายุก็ได้เพาะอันก่อนที่สิกลับเมืองไทยนะคะ แล้วก็นี่ผักหนอกค่ะพี่น้องผักหนอกใบงามงามยิ่งตัดยิ่งแตกนะจ๊ะเพิ่นนะเดี๋ยวสิได้เก็บไปกินกับลาบอยู่ค่ะพี่น้องเบิ่งนะอุ้ย งามอีหลีเนาะค่ะเนี่ย ป้ายุอันเด็ดใบเขาแล้วเขาก็สิแตกอีกเดิค่ะพี่น้องเบิ่งนะใบใหญ่งามนี่ค่ะต้นมะละกอที่ป้ายุสิเอาออกปลูกทางนอกนะคะมึง เนี่ย สิเอาออกจากกระถางนะคะพี่น้อง ทดลองปลูกอันลงดินข้างนอกลองดูนะจ๊ะ
นี่ต้นกล้วยก็ยังงามคือเก่าอยู่ค่ะพี่น้อง ค่ะ ดอกไม้ก็ออกดอกเยอะก็เก่าจ้ะตอนป้ายุไปนั่นดอกไม้บ่ออกเยอะปานนี้เนาะค่ะเพราะว่า คืออากาศร้อนอบอุ่นเนาะค่ะเขาได้ อากาศดีนะจ๊ะ อากาศบ่เย็นหนาวแล้วต้น ดอกไม้หรือต้นไม้ก็ เขียวออกดอกเยอะเลยจ้ะพี่น้องพุ่นน่ะ ดอกไม้ โอ้ยไปเบิ่งต้นมะละกอพี่น้อง
ปาดมะละกอสุกอันแล้วค่ะพี่น้องมะละกอลูกนี่ป้ายุเหลือไว้เนาะค่ะ ตอนกลับเมืองไทยยังเขียวๆอยู่เบิ่งบัดนี้โอ้ยเหลืองเนาะค่ะพี่น้องนะ เมล็ดมะละกอพันธุ์นี้ป้ายุซื้อมาจากซุปเปอร์มาร์เก็ตมากินแล้วก็เลยเอาเมล็ดมาเพาะนะจ๊ะ โอ้ยค่ะพี่น้องพุ่นนะ กำลังออกดอกออกอันลูกพูนต้นพุ่นนะจ๊ะ
ต้นมะละกอ เมืองไทยเฮาจ้ะพุ่น มะละกอพันธุ์แขกดำต้นตาลป้าอยู่นี่ก็พุ่น แตกกิ่งแตกนั่นดีดีจ้ะพี่น้องก็สิได้ตัดออกเล็มออกอีกเนาะจ้ะตัดตกแต่งนะจ้ะ นี่เดี๋ยวไปเบิ่งอัน ต้นมะละกอต้นนี้ใกล้ๆค่ะพี่น้องว่า ออกลูกออกดอกอีกบ่นะจ้ะมะม่วงต้นนี้ก็โอ้ยเบิ่งค่ะพี่น้องสิแตกเนี่ยกำลังแตกยอดออกมาอีกแล้วจ้ะพี่น้องพุ่นน่ะ เบิ่งอันต้นมะกรูดป้ายุเบิ่ง ต้นมะกรูดนี่กำลังแตกใบงามจ้ะพี่น้องป้ายุได้ตัดแต่งกิ่งเนาะจ้ะเห็นไหม ตัดแต่งกิ่งเดี๋ยวก็สิ เปลี่ยนกระถางใส่ดินอีกแล้วก็ใส่ปุ๋ย ผักแพรวนี่เดี๋ยวป้ายุสิ สิเด็ดไปแช่น้ำให้เขาออกรากแล้วปลูกลงในกระถางอีกเนาะค่ะนี่ แยกกระถางอีก อันนี้ผักกระถินจ้า อันนี้ต้นมะขามหวานจ้ะพี่น้องนะต้นมะขามหวาน นี่ต้นมะม่วงจ้ะ กำลังออกดอกออกลูกเบิ่ง ค่ะ พุ่นน่ะ ต้นเดียวค่ะพี่น้องมึงหนึ่งสองสาม สี่ลูกห้าลูกจ้าพี่น้องเนี่ยเขาก็จะแตกออกมาเรื่อยๆค่ะพี่นะ แตกออกมาเรื่อยๆ โอ้ยภูมิใจได้เนาะ <laughs> โอ้ยจังแม่นภูมิใจค่ะพี่น้องเอ้ยปลูกมะละกอเมืองดอกได้กิน อันนี้จะเป็นต้นกะเพรานี่ค่ะพี่น้องต้นกะเพราต้นเก่านะจ๊ะเดี๋ยวป้าอยู่สิได้ เนี่ยยกออกข้างนอกแล้วก็ตัดแต่งกิ่งเนาะจ้ะ ตะไคร้เดี๋ยวสิได้ปลูกใหม่ค่ะพี่น้องปลูกในกระถางคือบ่งามผักแป้นจ้านี่เดี๋ยวป้าอยู่สิได้ ตัดไปคั่นส้มจ้านี่ ตัดให้เขาแตกยอดอีกนะจ้ะ ไอ้พูดอะ สวนเดี๋ยวลุงสิได้ตัดหญ้าอยู่ มื้อนี้จักสิได้ตัดบ่ได้ตัดดอกเพราะว่า บรรยากาศครึ้มจ้ามื้อนี้พูดอะเห็นบ่บรรยากาศบ้านป้าอยู่ค่ะพี่น้องเอ้ยบ้านเฮา ฮ้อนฮ้อนฮ้อนปีนี้ ค่ะ อากาศเมืองนอกฝนตก อากาศชุ่มชื่นร่มรื่นดีจ้าร่มเย็นสบายสบาย
ผักสะระแหน่กำลังแตกยอดโอ้ยยอดใหญ่ๆอวบๆจ้ะพี่น้องเบิ่งแหน่ พู้นน่ะอ่อนซ้อนเนาะจ้ะโอ้ยเห็นผักสะระแหน่แล้วอยากกินขนมเส้นเด้ หอมหอมค่ะพี่น้องโอ้ยอ่อนซ้อนเนาะจ้ะเนาะ
สวัสดีค่ะพี่น้อง FC สุขุสุขคนจ้าสบายดีกันบ่จ้าพี่น้องลุงก็ตัดไปแล้วค่ะพี่น้อง อัน ลุงเห็นหญ้ายาวเพิ่นฟ้าวตัดเลยค่ะ เดี๋ยวอันป้ายุก็ได้ขนต้นมะละกอออกมาเนาะจ้านี่ต้นมะละกอ <laughs> ค่ะ ต้นมะละกอที่ปลูกในกระถางเนาะค่ะ เนี่ยป้ายุสิมาเอาลงปลูกในดินเนาะจ้ะค่ะมาฮอดเยอรมันก็ยังบ่ทันได้อยู่ตัวค่ะพี่น้องยังเพลียอยู่เนาะค่ะคือเวลามันเปลี่ยนแปลงเนาะค่ะแล้วก็ปรับตัวยังบ่ทันได้ได้ค่ะพี่น้องประมาณสักอาทิตย์ก็คือคิดว่าคงสิปรับตัวได้เนาะค่ะเพราะว่าตอนนี้บ้านป้าอยู่นี่5 โมงแลงเนาะค่ะ5 โมงแลงนี่บ้านเฮาก็ประมาณ5 ทุ่ม6 ทุ่มนะคะพี่น้องก็คือยามนอนเนาะจ้ะเนาะ <laughs> นี่ค่ะก่อนสิปลูกมะละกอเดี๋ยวป้าอยู่สิมาตอบคำถาม FC นำเนาะค่ะ สิตอบเป็นคำถามคำถามไปเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่ามี FC ถามมาหลายคำถามเนาะค่ะป้าอยู่ก็ยังบ่ทันได้มีเวลาตอบอยู่ค่ะพี่น้องค่ะไปเมืองไทยกับป่วยอยู่2 อาทิตย์ค่ะพี่น้องแล้วก็เอาลูกชายมาอยู่นำแล้วก็เลยบ่สะดวกตอบคำถามเนาะค่ะมี FC เพิ่นถามมาว่าไอ้ป้าอยู่มาอยู่เยอรมันได้จังใดค่ะป้าอยู่มาอยู่เยอรมันได้จังใดติค่ะก็คือสามีผู้แรกป้าอยู่นั่นเพิ่นไปเที่ยวเมืองไทยเนาะค่ะ ที่นี่ก็เลยไปเจอกันอยู่สถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งเนาะค่ะก็ รู้จักกันจีบกันอยู่3 ปีค่ะพี่น้องจังแต่งงานกันเนาะค่ะ ช่วงจีบกันนั่น อยู่3 ปีนั่นป้าอยู่กะ บินมาเยอรมันปีละ2 ครั้งค่ะสามีผู้แรกป้าอยู่เพิ่นก็บินไป เมืองไทยปีละ2ครั้งเนาะค่ะเพิ่นก็เวลาป้ายุกลับเมืองไทยเพิ่นก็สิตามตูดไปจังซี่นะคะพี่น้องเพราะว่าสามีผู้แรกป้ายุเนี่ยเพิ่นเกษียณก่อนอายุเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นผ่าตัดนะเพิ่นป่วยเพิ่นก็เลยได้เกษียณก่อนอายุเพิ่นก็เลยมีเวลาบินไปบินมานะคะกะที่นี่เรียนรู้กันอยู่3ปีเนาะค่ะก็เลยตกลงแต่งงานกันในปีพ.ศ. 2000เนาะค่ะ ปีพ.ศ. 2000แต่งงานแล้วป้ายุก็ย้ายมาอยู่เยอรมันเนาะค่ะเป็นที่ถาวรแล้วก็ตอนนั้นก็เทิงเรียนไปนำเทิงทำงานไปนำเนาะค่ะมี FC เพิ่นว่าอันป้ายุคือเว้าภาษาเยอรมันเก่งแต่ก็บ่เก่งเนาะค่ะพ่องูปลาปลาค่ะแล้วก็มี FC ถามมาว่าพ่อของลูกไปไสหรือเพิ่น ล้มหายตายจากแล้วพ่อของลูกชายป้ายุนะจ๊ะ สามีคนไทยป้ายุเนาะค่ะก็แยกทางกันเกือบ30ปีแล้วค่ะพี่น้องแยกทางกันแล้วป้ายุก็มาเยอรมันเลยแล้วจ้ะแล้วก็หลังจากนั้นก็บ่ได้ยินข่าวเลยนะคะจักยั่งจักลม <laughs> หายตายจากหรือยั่งป้ายุก็บ่รู้เนาะค่ะเพราะว่าหลังจากเลิกกันแล้วก็ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างไปมีครอบครัวเนาะค่ะแล้วก็ ลูกนี่ป้ายุก็เลี้ยงและ support มาผู้เดียวเนาะค่ะ สามีคนไทยก็บ่ได้มารับผิดชอบอีหยังนำเลยค่ะพี่น้องก็บ่เคยมาเยี่ยมมาเยียนจักเทื่อเลยค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะแล้วก็มี FC ถามมาว่าลุงจอดอายุเท่าใดทำงานอีหยังค่ะลุงจอดนี่เพิ่นทำงาน บริษัทเอกชนแห่งหนึ่งเนาะค่ะเป็นพนักงานประจำนะคะแล้วก็ลุงจอดนี่อายุ60ปีเพิ่นว่า อีกจัก2ปีหรือ3ปีเพิ่นว่าเพิ่นก็สิเกษียณค่ะพี่น้อง <laughs> ก็ลุ้นไปนำกันว่าสิได้เกษียณบ่เนาะค่ะเพราะว่าอยู่นี่ต้องทำงานอายุ67ปีจังสิได้เกษียณนี่ค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็มี FC ถามมาว่าป้ายุอยู่อำเภอใดอยู่สารคามป้ายุ อยู่อำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามเด้อจ้ะตอบคำถาม FC แล้วบัดนี้ก็สิฟ้าวปลูกต้นมะละกอค่ะพี่น้องเห็นบ่พุ่นมืดมาก
ก่อนสิเอาต้นมะละกอลงปลูกป้ายุก็สิเอาปุ๋ยโรยรองพื้นก่อนนะคะ บัดนี้ก็สิมาย้ายต้นกะเพราค่ะพี่น้องต้นกะเพราต้นนี้3 ปีแล้วจ้าเบิ่งป้ายุเอาเขาไปตั้งไว้ในเรือนกระจกเขาเป็นเพลี้ยเต็มเลยค่ะนี่ ต้นกะเพราต้นนี้ได้เก็บกินตลอดปีเลยค่ะนี่เดี๋ยวป้ายุสิตัดกิ่งออกหมดเลยนะคะแล้วก็สิตัดรากก่อนสิลง ปลูกเนาะจ้า ลุ้นไปนำกันค่ะพี่น้องว่าสิรอดบ่เนาะค่ะ อันนี้ก็สิมาปลูกอันต้นพริกจ้านี่ต้นพริกต้นนี้ป้ายุอันปลูกลงในกระถางตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะพี่น้อง ค่ะ ลุ้นไปนำกันว่าเขาสิออกลูกออกหมากบ่เนาะค่ะเพราะว่าเป็นต้นพริกเก่านะจ้า ป้ายุได้อันเพาะอันต้นพริกอยู่จ้าพี่น้องแต่ว่ายังบ่ทันได้เพาะปลูกเนาะค่ะยังต้นเล็กๆอยู่จ้าจ้า ค่ะต้นมะละกอนี่เดี๋ยวป้ายุสิรีวิวให้ชมเรื่อยๆเด้อค่ะลุ้นไปนำกันค่ะพี่น้องว่า ต้นมะละกอเขาสิออกลูกดกบ่เนาะค่ะเดี๋ยวป้ายุสิหาปุ๋ย ดีๆมาใส่อยู่ค่ะพี่น้อง เพราะนั่นแตกยอดงามอยู่จ้าพี่น้องนี่ ภาวนาอย่าให้อันหนาวมาติดลบอีกเด้อ <laughs> ค่ะเพราะว่าเอาต้นมะละกอออกมาปลูกข้างนอกแล้วนี่ <laughs> โอ้ย สิมาอันหนาวอีกติดลบอีกก็โอ้ตายหมดนี่ค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> โอ้นะคะพี่น้องพุ่นน่ะเขาแตกยอดงามงามลุ้นไปนำกันจ้า นี่ต้นกล้าพริกที่ป้ายุเพาะก่อนกลับเมืองไทยจ้าพี่น้อง ต้นเป็นพุ่มเขียวๆนั่นต้นออริกาโนจ้า นี่ป้ายุถอนหญ้าออกให้เขาเนาะจ้าพี่น้อง <laughs> หญ้างำหมดเลย กลับมานี่หญ้างำต้นไม้หมดเลยค่ะพี่น้อง ต้องได้ถอนได้เก็บออกนะจ้า ค่ะ ป้ายุขอบคุณพี่น้อง FC สุผู้สุคนเด้อจ้า ทั้ง FC เก่า FC ใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจป้ายุกับลุงจอนแหน่เด้อจ้าพี่น้อง ป้ายุขอให้พี่น้อง FC จงมีแต่ความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า